คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา หนึ่ง ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำ เก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสกอร์สูงเต็มเวลาจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผนโปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาที กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาที กับช่องลงเป็นยิงของผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรกประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะเป็นคลิปบทวิเคราะห์ฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก ซึ่งผมก็จะให้ไว้ในกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับ ท่านใดสนใจอยากรับทัศนฟุตบอลในแนวทางสกอร์สูงแรก อยากเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาที เพื่อรับทัศนฟุตบอลดีๆแบบนี้ เราไว้ลงทุนก่อนใครนะครับ แอดไลน์สอบถามกันได้ที่ ไลน์ แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ในกลุ่มของเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นตรงกับเว็บใดๆ ก็จะมีค่าใช้จ่ายตกเฉลี่ยเพียงวันละ สิบ บาทต่อวันเท่านั้นนะครับ ก็สนใจ ลองแอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยกันได้ครับ ที่ ไลน์ แอด แอด สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ได้เลยครับ ครับสำหรับในกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีของเรานะครับ ก็จะมีฟุตบอลเอาไว้ให้ท่านลงทุนเนี่ยในแนวทางสกอร์สูงแรกเนี่ยวันละหลายคู่เลยทีเดียว โดยจะเน้นไปตัว ดับเบิล วี วี ไอ พี นะครับ ที่ผ่านการโหวตจากเสือ สิบสอง ท่าน และก็คัดกรองอย่างละเอียดโดยแอดมินกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีอีกทีมนึงทีนึงนะครับ แล้วก็จะมีฟุตบอลของทีมเสืออีกหลายท่านเลยทีเดียว ซึ่งท่านก็สามารถนำไปลงทุนได้นะครับ แต่ก็ควรที่จะศึกษานะครับ เกี่ยวกับราคาให้ดี แล้วก็ ศึกษาเกี่ยวกับ ทัศนะนะครับ ว่าทำไมเสือถึงให้คู่นี้นะครับ ก่อนนำไปลงทุน ซึ่งเมื่อวานก็เรียกว่าวินกันหลายคู่อยู่นะครับ โดยเฉพาะ วี วี ไอ พี เบอร์หนึ่งนะครับ ที่เน้นเป็นพิเศษคู่ของคาซาเยน่าคู่นี้ก็ยิงในครึ่งแรกนะครับ ในนาทีที่ ยี่สิบ กว่านะครับ ก็น่าจะทำกำไรให้กับสมาชิกกันได้ รวมทั้งผลงานของท่านอื่นๆด้วยนะครับ ก็เรียกว่าวินหลายท่านอยู่ ก็น่าจะพอทำกำไรให้กับสมาชิกกันได้ รวมทั้งฟุตบอลของผมนะครับ เสือฮอตคู่ระหว่างชิตากองอบาฮานี่นะ เป็นฟุตบอลบังกลาเทศ คู่นี้ก็แม้จะต้องย้ำหลังนะครับ แล้วก็ลุ้นนะครับถึงนาทีสุดท้ายเลยทีเดียว แต่ก็มาสองประตูนะครับ ก็ย้ำหลังพอทำกำไรกลับคืนมาให้กับสมาชิกได้บ้าง ก็ยินดีกับสมาชิกผู้ติดตามด้วยนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอล วี ไอ พี ของผมในวันนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องครับ กับบริการรูปแบบใหม่ บริการแบบรายวันเพียงวันละ สิบห้า บาทต่อวันเท่านั้น สำหรับท่านใดที่สนใจความเป็นส่วนตัวนะครับ ไม่ต้องการเข้ากลุ่ม สี่สิบห้า นาที ก็ท่านสามารถเลือกวันที่อยากรับทัศนะได้เอง หรืออยากรับเฉพาะวันที่ท่านอยากลงทุนเท่านั้นนะครับนะก็สามารถสั่งซื้อแบบรายวันได้นะครับที่ ไลน์ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ลองแอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยกันได้ครับสำหรับในราคา สิบห้า บาทท่านจะได้อะไรบ้างก็จะมีตัว double วี วี ไอ พี เบอร์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ฟุตบอลทีมเสืออีก สอง ท่านนะครับที่มีผลงานดีที่สุดนะครับเอาไว้ให้ท่านลงทุนถึงวันละ ห้า คู่เลยทีเดียวกับราคาเพียง สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับสนใจนะครับแบบรายวันแอดไลน์ไปสอบถามพูดคุยกันได้ครับที่ไลน์ แอท โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ได้เลยครับ ครับสำหรับ วี ไอ พี ฟุตบอลสูงแรกเสือฮอตวันนี้จะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอลยูเครนพรีลีก นะครับเตะเวลา ห้าทุ่มครึ่งของบ้านเราเป็นการพบกันระหว่าง เอฟ ซี อินฮิเลสเพทรอฟพบกับดินาโมเคียฟนะครับคู่นี้ก็จับมาด้วยเหตุผลทางด้านราคาที่ เป็นบอลราคาขาดชัดเจนนะครับ แล้วก็ มีเลทหนึ่งลูกนะครับราคาแฮนดิแคปต่อที่หนึ่งลูกในครึ่งแรกแล้วก็ภูชนะของบอลต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสี่แปด ก็เป็นราคาที่เข้าตำรานะครับซึ่งเป็นราคาที่การันตีว่าบอลต่อจะสามารถชนะราคาไปได้ นะครับถ้าดีนาโมเคียฟเล่นตามราคาในวันนี้ผมก็เชื่อว่าจะมีสองประตูมาฝากอย่างน้อยนะครับจากทีมเยือนอย่างแน่นอนแต่ก่อนจะไปวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับเราก็ไปเช็คนะครับเรื่องของ ผลงานการพบกันสถิติการยิงประตูและเสียประตูทั้งสองทีมกันครับ สำหรับตารางคะแนนนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านอิน ฮิวเลสเพทรอฟแข่งมาทั้งหมดสามนัดเสมอศูนย์และแพ้สามนะครับเรียกว่าแพ้รวดเลยทีเดียวนะเมื่อเปิดลีกมานะครับยิงได้สองเสียเก้า เก็บได้ศูนย์แต้มหลังอันดับที่สิบหกของตารางหรือบ๊วยเลยนะครับก็ผลงานแพ้มาสามนัดรวดเลยทีเดียวตั้งแต่เปิดลีกมา สำหรับทีมเยือนดินาโมเคียฟแข่งสามนัดชนะสามนัดรวดเลยนะครับเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงได้ถึงแปดเสียหนึ่ง เก็บได้เก้าคะแนนเต็มรั้งอันดับสองของตารางซึ่งถ้าวันนี้ดินาโมเคียฟชนะก็จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับเท่ากับเดสนาเชฮินิฟนะครับแล้วก็ต้องยิงเยอะๆด้วยนะครับถึงจะขึ้นอันดับที่หนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นแรงจูงใจที่ดีของดินาโมเคียฟส่วนผลงานก็สวนทางกันสิ้นเชิงครับทีมเยือนชนะมารวดสามนัดส่วนเจ้าบ้านแพ้มา รวดสามนัด ส่วนผลงานการพบกันทั้งคู่นั้นนะครับเคยพบกันมาเพียงสองครั้งเท่านั้นนะครับก็เป็นดินาโมเคียฟที่ทำได้ดีกว่านะครับชนะมาทั้งสองครั้งเลยทีเดียวมีสกอร์ในครึ่งเวลา สองจากสองเกมแล้วก็จบนะครับ สูงเต็ม สองจุดห้า หนึ่งจากสองเกมแล้วก็จบสองประตูขึ้นไปทั้งสองเกมเลยทีเดียวที่พบกันก็เป็นทีมเยือนนะครับที่ทำได้ดีกว่า ส่วนผลงานของเจ้าบ้าน ห้า นัดหลังสุดที่ลงแข่งขันนะครับ ยังไม่ชนะใครเสมอ สอง แพ้ สาม มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่จากห้า เกม จบสูงเต็ม สองจุดห้าสอง จาก ห้า เกม และจบ สอง ประตูขึ้นไป ห้า จาก ห้า เกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมรุกของอินฮิเลสนั้นพอยิงได้บ้างนะครับ เพราะยิงมาแล้ว สี่จากห้า เกม ส่วนเกมรับนั้นคือปัญหาครับ ค่อนข้างรั่วเสียประตูมาแล้ว ห้า นัดติดต่อกันนะครับ โดยเฉพาะเกมลีกนั้นก็เสียประตูมาทุกนัดเลยนะครับ ส่วนทีมเยือนดินาโมเคียฟ ห้า นัดหลังสุด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก ห้าจากห้า เกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จบสูงเต็ม สองจุดห้า สามจากห้า เกม และก็จบ สอง ประตูขึ้นไป ห้าจากห้า เกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกมรุกของเคียฟนั้นดีมากๆครับ ยิงมาจาก สี่ เกมนะครับ จาก ห้า เกมล่าสุด มีนัดอุ่นเครื่องล่าสุดครับที่เจออินเตอร์มิลานนะครับ ที่ยิงไม่ได้นะครับ ส่วนเกมรับก็เสียสามนะครับ จาก ห้า เกม แน่นอนครับนะเกมรุกของเคียฟนั้น สุดยอดอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่ายิงมาแล้ว สี่จากห้า เกม โดยเฉพาะเปิดลีกมาเนี่ยนะครับ ก็ชนะทั้ง สาม เกมรวดเลยทีเดียว ส่วนสถิติการยิงประตูและเสียประตู ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เจ้าบ้าน ห้า นัดยิง สี่ ประตูคิดเฉลี่ย ศูนย์จุดแปด ส่วนเกมรับ ห้า นัดหลังสุดเสียไปถึง สิบเอ็ด ประตูคิดเฉลี่ย สองจุดสอง ต่อเกม ส่วนทีมเยือน ห้า นัดหลังสุดยิงไปถึง เก้า ประตูคิดเฉลี่ย หนึ่งจุดแปด ต่อเกม ส่วนเกมรับเสีย ห้า ประตูคิดเฉลี่ย หนึ่งจุดศูนย์ ต่อเกม เมื่อดูสถิติตรงนี้ก็ค่อนข้างชัดครับว่า เจ้าบ้านอ่างค่อนข้างรั่ว ส่วน ทีมเยือนเกมรุกนั้นค่อนข้างดี ราคาแฮนดิแคปราคาสูงต่ำและราคาพูนะครับ ดูกันที่เต็มเวลาก่อนนะครับ เปิดมาให้ทีมเยือนบุกต่อถึง สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่ง จ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน ศูนย์จุดแปดศูนย์ และจ่ายน้ำให้กับทีมเยือนเป็นน้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าหก ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่ง จ่ายน้ำฝั่งสูงน้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าแปด และจ่ายฝั่งต่ำ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ส่วนราคาพูบอกว่าถ้าเจ้าบ้านชนะจ่ายถึง สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าทีมเยือนชนะจ่ายเพียง หนึ่งจุดหนึ่งสาม และถ้าเสมอกันจ่ายถึง เจ็ดจุดสองศูนย์ ก็ต้องบอกว่าพู หนึ่งจุดหนึ่งสาม นั้นเป็นบอลที่ราคาขาดนะครับนะ ส่วนเอ่อ ราคาในครึ่งแรกเปิดมาให้ทีมเยือนบุกต่อที่ หนึ่ง ลูก จ่ายน้ำให้กับเจ้าบ้าน ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด และจ่ายน้ำแดงให้ทีมเยือนลบ ศูนย์จุดเก้าสาม ราคาสูงต่ำครึ่งแรกเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งจ่าย ฝั่งสูง ศูนย์จุดแปดห้า และจ่ายฝั่งต่ำ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ส่วนราคาพูนะครับ บอกว่าถ้าครึ่งแรก ทีมเจ้าบ้านชนะจ่ายถึง เก้าจุดห้าศูนย์ นะครับจ่ายสูงมากๆและถ้าทีมเยือนชนะจ่าย หนึ่งจุดสี่แปด และถ้าเสมอกันจ่าย สองจุดเก้าห้า ก็ต้องบอกว่าพู หนึ่งจุดสี่แปด กับราคาในแคปหนึ่งลูกเป็นราคาที่เข้าตำราหนังสือผู้เล่นคนที่สองอยู่ในหน้าบอลต่อราคาหนึ่งลูกที่จะสามารถชนะราคาไปได้ นะครับการที่เคียฟจะสามารถชนะราคาหนึ่งลูกไปได้ก็ต้องยิงครึ่งแรกถึงสองประตูเพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าคู่นี้เราการันตีจาก การมีสกอร์ของดีนาโมเคียฟได้นะครับแล้วก็พูเสมอครึ่งแรกจ่ายถึง สองจุดเก้าห้า ซึ่งเป็นอะไรที่สูงพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ถ้าเคียฟเล่นตามราคาผมก็มองว่าจะเกิดประตูจากดีนาโมเคียฟนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว วี ไอ พี เสือทั้งหมดวันนี้ไปฟุตบอลยูเครนพรีเมียร์ลีกนะครับคู่ระหว่างอินทูเนสพบกับดีนาโมเคียฟจากกันวันนี้ให้สมาชิกทุกท่านโชคดีเช่นเคยสวัสดีครับ